กราบสวัสดีพ่อแม่จ้าอะไรกันกันทุกคนนี้ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับผมจะมี3พิมพ์3แบบกันเลยนะพี่นะจะมีป้องอ้อยขอบเรียบแล้วก็พิมพ์เต็มองค์นะครับผมนี่วันนี้จะพามาชมเนื้อทองแดงมันปูแล้วก็ทองแดงลมดำนะครับผมนี่สังเกตได้เลยว่าการต่อโค้ดตัวเลขกับศาลาจะสลับกันนะพี่นะโอ้โหแต่มันปูนี่คือลงมากนะครับผมลมดำนี่มาเข้มๆนะพี่นะนี่ครับผมด้านหลังโอ้โหมันปูนี่เขาลุ้งจริงเลยนะพี่นะลุ้งสวยเลยนะครับผมของผมจะมีรอเรือนะพี่นะ จะเป็นบล็อกมีรอเรือนะครับผมรายการนี้นี่แต่ตำหนินี่ก็ลองเอามาเทียบกันนี่คือเห็นได้ชัดเลยมาแต่เดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็จะมาชมกันไปทีละเหรียญนี้องค์นี้ก็จะเป็นอัดกรอบกันน้ำเลยนะพี่นะ นะครับผมผิวเงารายการนี้ป้องอ้อยนะครับผมนิยมโอ้โหด้านหลังลุ้งมาเลยด้านหลังลุ้งมาเลยนะครับผมทุกท่านนี่ผิวสวยนะครับผมด้านหลังเราก็จะเห็นเส้นเสี้ยนวิ่งเป็นรัศมีเลยนะพี่นะ เส้นเสี้ยนจะแบบว่าเห็นชัดเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรล่างป้องอ้อยเหรียญนี้ นี่นะครับผมโอ้โห ไม่สดตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยนะพี่ท่าน หลวงวัดปุญญกาโมนะครับผม นี่ห่วงจะเป็นแบบว่าห่วงตันนะครับผม นี่เส้นเสี้ยนต่างๆวิ่งไปเลยตัว อักษรต้องคมชัดนะครับผมจะเป็นตัวอักษรแบบว่าไม่มีหัวกลมนะพี่นะสำหรับชื่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผม โอ้โหเหรียญแบบว่าเหมือนหลวงพ่อพัฒน์มากนะครับผมเหมือนเหรียญมีชีวิตเกศาเห็นชัดนะครับผมนี่ตรงบ่าขององค์ปู่นะครับผมจะเป็นแบบว่ามีเส้นเส้นวิ่งเหมือนกันต้องดูกันให้ดีนี่แล้วก็ตรงพื้นเหรียญก็จะเป็นเส้นเส้นวิ่งนะครับผม pattern เดียวกันเลย pattern เดียวกันกับทองแดงรมดำเลยนะครับผมทุกท่านนี่เดี๋ยวผมจะลองเอามาให้ดูเพราะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมลองดูมาแล้ว นี่นะครับผมเส้นคลีนจะวิ่ง pattern เดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยนะพี่นะ นี่นะครับผมโอ้โหเห็นชัดเห็นได้ชัดเลย มา ผ่านไปแล้วหนึ่งจุดมาเรามาชมมันปูกันต่อ นี่นะครับผมมาส่องอีกที นี่นะครับผมเจริญพรด้านล่างก็จะเป็นตัวอักษรแบบว่าเหลี่ยมๆไม่มีหัวนะพี่นะ ตัวอักษรต้องแบบว่า นูนขึ้นมาโด่งขึ้นมาแบบนี้เลยเป็นสันแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะตอกเป็นวททนะพี่นะวแหวนทอทงทอทหารวัดทานทหารนั่นเองนะครับผมนี่เส้นเสี้ยนเป็นไงจะมี pattern การวิ่งเหมือนกันเป๊ะนี่ตรงขอบป้องอ้อยนะครับผมตรงขอบป้องอ้อยจะแบบว่าเรียบๆนะพี่นะเพราะว่าเป็นบล็อกมีรอเรือแต่ถ้าไม่มีรอเรือจะเป็นอีกแบบนะครับผม ถ้าไม่มีรอเรือบล็อก ตรงป้องอ้อยจะนูนๆออกมานี่โคสลาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมของปลอมออกมาแล้วแน่นอนเพราะนี่ รุ่นนี้ออกมาตั้งแต่ปี63นะพี่นะ นี่นะครับผมอุ้ยเบอร์นิดหน่อยแต่สวยนะพี่นะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับผม นี่ด้านหลังนี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเพราะว่าลองเอามาเทียบกันแล้วผมเห็นได้ชัดเลยว่ามีความแตกต่างกันนี่ตรงเนื้อเกินตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะพี่นะ สำหรับบล็อกมีรอเรือนะครับผมของปองอ้อยนะพี่นะ นี่ เหมือนกันไหมเหมือนกันเป๊ะนะครับผมมีเนื้อเกินตรงกันเลย ตรงกันเลยนะพี่นะ นะครับผมโหผิวเงามาก เงาหน้าหลังเลยเงาหน้าหลังเลยมาเดี๋ยวเรามาส่องให้ชมกันเอ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูก่อนก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ลืมกัน มาครับผมส่องนี่เห็นไหมเอ่ยจะมีขีดแบบเหมือนคล้ายๆกับเนื้อเกินออกมานี่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างคำว่ากย นะพี่นะ มาครับผมเดี๋ยวเรามาส่องกันนี่เห็นไหมเอ่ย จะมีแบบว่าเหมือนแบบเวลาเราเขียนวงกลมวงกลมวงกลมหลายๆอันแล้วก็แบบทับกันอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมว่าให้ดู นี่นะครับผมจะวิ่งรอบเลยวิ่งรอบขอบเลยแต่องค์นี้อัดกรอบอาจจะดูยากนิดนึงอาจจะดูยากนิดนึงแต่ยังเห็นอยู่นะครับผมแต่ยังเห็นอยู่ นี่นะครับผมมาเดี๋ยวเราลองเอาของรมดำมาดูสิว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่า นะครับผมนี่ เหมือนกันเป๊ะๆนะพี่นะจะเหมือนกับแบบว่าเวลาเราวาดวงกลมเราว่ายังไงอะว่าวงกลมซ้อนทับกันเยอะๆนะครับผม จะอย่างนั้นเลยจะอย่างนั้นเลยตามจินตนาการผมเลยนะพี่นะ ลองเอามาเทียบกันดูนะครับผมใครมีลองเอามาเทียบกันดู มาเรามาชมมันปูกันต่อนะครับผมนี่ตัวอักษรคมชัดแบบนี้เลย100 ปีบารมีหลวงพ่อพัฒน์ วัดทานทหารนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นยันดวงพี่เห็นตรงสันๆตรงยันดวงไหม จะมีแบบว่าขีดขีดขีดเป็นเส้นๆวิ่งตรงสัน ตรงสันยันดวงเห็นเลยนี่ที่ระลึกอาคาร100 ปีนะครับผมผิวเหรียญเส้นรัศมีวิ่งแบบว่าวิ่งเป็นรัศมีเส้นๆเลยนะครับผมรอบเหรียญเลยนะพี่นะ แล้วก็เนื้อเกินที่เราดูกันไปเมื่อสักครู่นะครับผมแต่สังเกตดีๆนะตรงสันตรงยันดวงอ่ะ มีแบบว่าเส้นเส้นเป็นตรงสันเลยนะครับผมวิ่งเต็มสันเลย นี่ลมดำเข้มขมุมขึมขังนะครับผมรายการนี้ ทองแดงลมดำนะครับผมเจริญพรล่างปองอ้อยนะพี่นะ นี่ครับผม เงาวิบนะพี่นะเงาวิบนะครับผมนี่ของแท้ต้องเงาวิบแบบนี้นะพี่นะต้องลองของปลอมมันให้ดีเลยนี่ห่วงตันแต่ห่วงตันด้านในจะเป็นแบบว่าขีดแนวนอนนะพี่นะจะเป็นขีดแนวนอนส่วนมันปูเขาเหมือนจะเป็นขีดแนวตั้งนะครับผม นี่เส้นเสี้ยน ตัวอักษรนะครับผมจะไปเป็นหัวกลมนี่ โห คมมากนะครับผมใบหน้าองค์ปู่พัดนี่คือคมสุดนะพี่นะอ่ะตรงบ่าเส้นวิ่งโคสาลาโคสาลาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผม นี่เห็นไหมเอ่ยตรงบ่าก็มีเส้นวิ่งนะครับผมแล้วก็นี่ pattern เดียวกันเลยเส้นเสี้ยนตรงเนื้อเหรียญ นะพี่นะเลขโค้ดต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมต้องเป็นโค้ดนี้เท่านั้นสำหรับเนื้อทองแดงรมดำตอกวททนะครับผมวัดทานทหาร จมูกโด่งคมเป็นสันเลยรอยย่นต่างๆขององค์ปู่ต้องเห็นต้องชัดแบบนี้นะพี่นะ แล้วของปลอมมีแล้วผมเห็นอยู่เกษาโคมชัดนะครับผมนี่ป้องอ้อยนะครับผมป้องอ้อยจะไม่นูนเพราะมีรอเรือนะพี่นะเพราะเป็นบล็อกมีรอเรือนะครับผม นี่เห็นไหมเอ่ยจะไม่นูนออกมานะพี่นะจะเป็นแบบว่าแอบแบนๆแบนๆไปแต่ถ้าบล็อกไม่มีรอเรือ จะนูนออกมา จะนูนๆนะพี่นะ ไม่มีรอเรือจะแบนๆจำไว้แบบนี้เอ้ยนั่นไงผมพูดผิดละ <laughs> มีรอเรือแบนๆนะครับผมไม่มีรอเรือนูนๆจำไว้แบบนี้ เขาไม่ได้แตกต่างกันแค่ไม่มีรอเรือกับมีรอเรือนะพี่นะแตกต่างกันโดยลักษณะของเหรียญด้วยเลยนี่เห็นไหมเอ่ยขอบก็จะเหมือนกันนะครับผมจะเป็นเหมือน วาดวงกลมวงกลมซ้อนทับกันซ้อนทับกันนะพี่นะโอ้แต่ ผิวเงามากนะพี่นะเส้นรัศมีวิ่งนะครับผมเส้นเส้นวิ่งเป็นรัศมีเลย นี่เลยนะครับผม โหสวยงามคมชัด น่าเก็บนะพี่นะตอนนี้นะครับผมกำลังมาเลยนี่และเห็นไหมเอ่ยตรงยันดวงจะมีแบบว่าเส้นเส้นวิ่งขึ้นเป็นแนวตั้งนะพี่นะตรงสันเลยนะครับผม14 กย 63ที่ระลึกอาคารสร้างอาคาร100 ปีนะครับผม บารมีหลวงพ่อพัดวัด ห้วยด้วนนครสวรรค์ นี่นะครับผมคือแบบว่าลงตัวมากนะครับผมสำหรับรายการนี้นะพี่นะ ป๋องสุพรรณการันตีจัดสร้างนะครับผมสำหรับรายการนี้ นี่และที่สำคัญขอบตัด เราต้องมาดูเลยนะพี่นะขอบตัดนี่สำคัญที่สุดนะครับผมสำหรับการดูพระเหรียญ นี่นะครับผมเห็นไหมเอ่ยต้องมีเส้นเด่นเส้นใดตรงกันนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะส่องให้ชมกันไปทีเหรียญดีกว่าเนาะเพราะว่าอีกเหรียญหนึ่งเขาอัดกรอบ เอามาเทียบกันยากนิดนึงนะครับผม นี่เห็นไหมเอ่ยคมมาก คมมากนะครับผมขอบตัดกินเต็มเลย นี่นะครับผมเห็นไหมเอ่ยจะมีเส้นแบบว่าดูนะจะมีเส้นเด่นเส้นเด่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูกับเทียบอีกเหรียญหนึ่งอันนี้จะเป็นลมดำนะครับผมที่เราส่องขอบกันอยู่ นี่ขอบคมนะครับผมแต่ฝั่งนี้ก็กินไม่เต็มแต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้กินเต็มกินไม่เต็มนะครับผมสังเกตที่เส้นเด่นและก็สังเกตที่ความคม รอยฟันนะพี่นะ อีกเหรียญหนึ่งนะครับผมมันปู ขอบจะเป็นสีทองแดงแบบนี้นะครับผมจะไม่แบบว่าลมหมดนะพี่นะนี่นะครับผมจะเป็นเห็นเนื้อทองแดงทองแดงนี่เห็นไหมเอ่ยต้องคมเส้นเด่นเส้นใดต้องตรงกันเลยเนาะพี่นะ ครั้งนี้ก็ดูอย่างหนึ่งนะครับผมอยู่ในกรอบ แต่ก็ยังพอเห็นนะครับผมสะท้อนแสงแล้วคือเห็นคมเลยนะพี่นะนี่ครับผมมันปู และลมดำวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยขอบคุณครับ